ในตระกูลของเรามีของสิ่งหนึ่งที่สืบทอดกันมานานแสนนานมันคือตะกรุดเก่าคร่ำคร่าเส้นหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ แต่คำสั่งที่มาพร้อมกับมันนั้นชัดเจน ห้ามทิ้ง ห้ามทำหายเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม บรรพบุรุษเล่าขานกันมาว่าตะกรุดเส้นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องรางธรรมดาแต่มันคือที่สถิตของวิญญาณ วิญญาณของแม่ย่าผู้เป็นต้นตระกูลของเราท่านผูกพันกับสายเลือดนี้อย่างลึกซึ้ง แม่ย่าเฝ้ามองดูพวกเราทุกคนจากภายในตะกรุด ท่านปกป้องคุ้มครองลูกหลานเสมอมา แต่การคุ้มครองของท่านมาพร้อมกับเงื่อนไขที่น่าสะพรึงกลัว ท่านจะไม่ยอมให้ใครทรยศต่อสายเลือดตัวเองไม่ว่าจะด้วยการคิดร้ายต่อกัน หรือการละทิ้งมรดกชิ้นนี้ หากใครคิดจะทำลายหรือทอดทิ้งตะกรุดแม่ย่าจะปรากฏกายขึ้น เพื่อทวงคืนสิ่งที่ท่านหวงแหน เรื่องเล่าถึงผู้ที่เคยลองดีกับตะกรุดนั้นยังคงหลอกหลอน เรามาจนถึงทุกวันนี้ เสียงกระซิบยามค่ำคืนและเงาที่เคลื่อนไหวในความมืดคือคำเตือนจากแม่ย่า เพราะท่านจะไม่มีวันปล่อยให้ใครหลุดพ้นจากพันธนาการของสายเลือดนี้ไปได้